สวัสดีค่ะ พบกับคุยให้ชัดกับพรรณิการ์ ต้อนรับวันเด็กค่ะ มาในชุดที่จริงจังอลังการขนาดนี้นะคะ ดิฉันไม่ใช่อะไร คันปาก เห็นแบบว่าทุกปีทุกปีเราต้องทนกับวันเด็กที่ไม่ใช่แค่พาเด็กไปดูรถถังแล้วก็นั่งเก้าอี้นายก แต่คือคำขวัญผลิตมาทุกปี แต่ก่อนมีแต่คำขวัญวันเด็ก เดี๋ยวนี้มีคำขวัญวันครูด้วยจ้า ต่อไปจะบานปลายไปมีคำขวัญวันนายกด้วยไหมว่าแบบประเทศไทยอยากให้มีนายกแบบไหนเป็นแบบมีวินัยใฝ่คุณธรรมหรือเปล่านะคะ วันนี้คุยให้ชัดอยากจะมาชวนกันคุยให้ชัดๆว่าตกลงวันเด็กเนี่ยมันต้องมีคำขวัญไหม ตกลงคำขวัญที่ดีเป็นอย่างไร ไม่ดีเป็นอย่างไร หรือมันไม่มีคำขวัญที่ดีอยู่จริง เพราะว่าไม่รู้จะจำเป็นจะต้องมีไปทำไมทำให้เด็กอิ่มท้องหรือฉลาดขึ้นหรือเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของชาติมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องคำขวัญนะคะ ก็ต้องพูดถึงวันเด็กก่อน ต่างกันนะ วันเด็กเนี่ยเป็นวันที่จริงๆจำเป็นมาก แล้วก็แนวคิดตั้งต้นของเขาเนี่ยดีมากนะคะ ประเทศไทยมีวันเด็กเป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อนปี 2500 นะคะ 2498 เป็นการมีตามสากลโลกนะคะ UN เขาก็มีข้อกำหนดว่าอยากให้มีการให้ความสำคัญกับเด็ก ให้เด็กตระหนักถึงการที่ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็เติบโตเป็นอนาคตของประเทศชาติ ซึ่งมันเป็นไอเดียที่ดีที่ถูกต้องเนาะ เพราะว่าไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต้องควรจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของสังคมเป็นเจ้าของประเทศเหมือนกันนะคะนายกรัฐมนตรีของไทยในสมัยนั้นก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะก็มาจัดวันเด็กขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกตอนแรกเนี่ยจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะตามมติของ UN แต่ว่ามันไม่เข้ากับบรรยากาศของประเทศไทยนะตุลาคมมันแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาก็เลยเปลี่ยนวันเด็กให้เป็นวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมหลังปีใหม่บรรยากาศลมหนาวชื่นมื่นนะคะวันเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สากลคุณค่าที่ทุกคนยึดถือก็คือการให้เกียรติแล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้ตระหนักถึงพลังถึงคุณค่าของตัวเองที่มีต่อสังคมนะคะแต่พอมาถึงคำขวัญวันเด็กเราก็ต้องตั้งคำถามนะคะดิฉันก็พยายามไปเพียรพยายามหามากว่าคำขวัญวันเด็กเนี่ยประเทศอื่นเขามีกันไหมแกเหมือนที่แบบเพลงชาติเนี่ยนะคะประเทศอื่นเขามีกันไหมมีแต่เขาไม่ได้ร้องกันทุกวันเหมือนประเทศไทยคำขวัญวันเด็กก็เช่นเดียวกันแน่นอนวันเด็กเป็นเรื่องสากลนะคะมีในทุกประเทศประธานาธิบดีผู้นำของเขาบุคคลสำคัญในประเทศเขาก็มักจะมีคำพูดหรืออะไรที่มันเหมือนกับเป็นการให้ความสำคัญกับเด็กปลุกให้เด็กรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นแบบเป็นทรัพย์สมบัติเป็นทรัพยากรเป็นอนาคตของประเทศชาตินะแต่คำขวัญวันเด็กที่ประเทศไทยมีมาตลอดเนี่ย 99.99% มันไม่ใช่คำขวัญวันเด็กที่มีขึ้นตามเจตนารมณ์ของวันเด็กที่จะให้คนทั้งสังคมตระหนักให้เด็กตระหนักถึงความสำคัญของเด็กที่มีต่อประเทศชาติ แต่มันกลายเป็นลักษณะของการสั่งสอนให้โอวาทเด็กว่าผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะให้เด็กเติบโตมาเป็นยังไงค่ะ ซึ่งแปลกใจไหมก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีจำนวนมากของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีที่มาจากพลเรือน แต่เป็นนายกที่เป็นทหารนะคะ บางคนก็มาจากการรัฐประหารโดยตรง บางคนไม่ได้มาจากการรัฐประหารเอารถถังออกมา แต่ว่าก็มี background แนวคิดไอเดียเนี่ยที่เป็นทหารอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแนวคิดของนายกรัฐมนตรีในการให้คำขวัญเนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบ motto แบบ จริงๆนะเอาตรงๆนะมันเหมือนแบบลัทธิ รัฐบาลนาซีอ่ะที่เขาแบบกล่อมสมองเด็กแล้วก็แบบสร้างอุดมคติขึ้นมาให้เด็กว่าจะไปทางไหนรัฐบาลประเทศชาตินี้เนี่ยอยากให้เด็กเป็นไปยังไงเพื่อที่เป็นกำลังสำคัญเป็นแขนขาสร้างชาติแบบที่รัฐบาลอยากเห็นแบบนี้นะคะถามว่าอะไรคือข้อพิสูจน์ว่าคำขวัญวันเด็กของไทยเนี่ยมันเป็นลักษณะของ แบบให้โอวาทเป็นลักษณะของการสั่งสอนเป็นลักษณะของการที่ พูดให้เด็กแบบกึ่งบังคับให้เด็กทำตามดูง่ายมากค่ะ ดูว่าในคำขวัญวันเด็กเนี่ยมันประกอบไปด้วยคำอะไรบ้าง อ่ะยกตัวอย่าง3คำยอดฮิตของวันเด็กนะคะอาทายอะไรที่เป็นสิ่งที่แบบฮอตฮิตที่สุดชาติวินัย และ อะไรนะจำไม่ได้ <laughs> คุณธรรม ขอโทษพอดีเป็นคนไม่มีคุณธรรม ชาติวินัยคุณธรรมนะคะ17ครั้งคำขวัญวันเด็กมีคำว่าชาติ15ครั้งคำขวัญวันเด็กมีคำว่าวินัยและคุณธรรม เห็นป่ะมันคือลักษณะอะไรชอบเรียกมันว่าลักษณะของ militaristic นะคะก็คือมันเป็นลักษณะของทหารการออกคำสั่งการบอกว่าคือวินัยคุณธรรมชาติพอผูกกันแล้วเนี่ยมันได้ story แบบไหนมันก็ได้ story ว่าเด็กดีเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาติก็คือเด็กที่มีวินัยเด็กที่มีคุณธรรมเลยพ่อบอกว่า มันก็จะวนเวียนประมาณนี้มันจะอาจจะเปลี่ยนคำมีกิมมิคอะไรต่างๆอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นคำวนๆแบบนี้อยากให้เด็กเป็นเด็กที่เชื่อฟังเป็นเด็กที่มีคุณธรรมเป็นเด็กที่มีวินัยนะคะแล้วก็จะมีคำว่าต้องมีคำว่าจงอะไรแบบนี้ซึ่งมันคือลักษณะของการออกคำสั่งนะคะตอนต้นเราได้ให้ตัวอย่างไปว่าคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันแบบคำพูดประมาณไหนนะคะจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็สะท้อนไอเดียของรัฐของรัฐบาลในยุคนั้นรวมถึงโจทย์ทางการเมืองของยุคนั้นมากนะว่า เขาต้องการอะไรนะคะคำขวัญวันเด็กที่ชอบรู้สึกแบบโคตรแปลกอะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้คือคำขวัญวันเด็กของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะทุกคนก็รู้ว่าแบบเป็นเผด็จการ forever แล้วก็คนแก่ๆหลายๆคนก็ยังชื่นชอบลักษณะเผด็จการแบบคุณพ่อรู้ดีแบบจอมพลสฤษดิ์ใช่ไหมคะคำขวัญวันเด็กของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยทุกปีขึ้นต้นด้วยคำว่าเด็กในสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจะจุดๆๆก็แบบเปลี่ยน adjective ไปเรื่อยๆว่าอยากให้เด็กเป็นแบบไหนเนาะนี่มันคือลักษณะที่บอกอะมันลักษณะของนาซีมันเป็นลักษณะของ แบบกองทัพมากๆก็คือตั้งเป้าเลยว่าเด็กในสมัยของกู้เนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนเป็นคุณสมบัติ KPI ติ๊กผ่านติ๊กผ่านนะคะมันแบบทหารโคตรใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าอะไรปีแรกบอกว่าเด็กในสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าต้องเป็นเด็กรักความก้าวหน้าเป็นคนก้าวหน้าอ๋อเขาใช้คำว่ารักความก้าวหน้าอะหัวก้าวหน้าเป็นแบบว่าความคิดของเรานะคะจอมพลสฤษดิ์ใช้คำว่ารักความก้าวหน้าคือ ตอนนั้นคำว่าก้าวหน้ามันคงไม่ได้เป็นลักษณะที่แปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษว่า progressive แต่ถ้าตีความนะเพราะว่าสมัยจอมพลสฤษดิ์เป็นยุคสงครามเย็นใช่ไหมแล้วก็เราผูกความเป็น modern เนี่ยเข้ากับอะไรที่มันตะวันตกทัดเทียมชาติตะวันตกการพัฒนาเพราะตอนนั้นสนิทแนบแน่นกับอเมริกามากคำว่ารักความก้าวหน้าเนี่ยมันก็คงจะหมายถึงแบบความก้าวหน้าในอาชีพความการงานความก้าวหน้าลักษณะ modernize อะไรแบบนั้นไปนะคะแต่ว่าแน่นอนไม่ใช่ความก้าวหน้าทางสิทธิเสรีภาพทางการเมืองนะคะเด็กในสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าต้องเป็นเด็กที่รักความก้าวหน้าจอมพลสฤษดิ์กล่าวนะคะปีต่อๆไปก็จะเปลี่ยน adjective ซึ่งตลกมากอันนึงคือบอกว่าเด็กในสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าต้องเป็นคนประหยัด แต่ตอนจอมพลสฤษดิ์ตายยึดทรัพย์มาได้ 2,000 ล้าน 2,000 ล้านสมัย 50 ปีที่แล้วแก ให้เด็กทุกคนในโลกนี้ประหยัดให้คนไทยทุกคนพอเพียงเพื่อจอมพลสฤษดิ์รวยคนเดียวนะคะนี่ก็เป็นลักษณะของเผด็จการนะคะอ่ะคนต่อไปที่ชอบรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจสัญญาธรรมศักดิ์ สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่เอาจริงๆนะตอนนี้คนก็คงไม่รู้จักชอบพูดชื่อขึ้นมาทุกคนก็คงเอียงว่าใครวะสัญญาธรรมศักดิ์แต่เขาเป็นนายกในยุคการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองที่สำคัญมากก็คือสัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยเป็นนายกพระราชทานช่วงรอยต่อระหว่าง 14 ตุลา 16 กับ 6 ตุลา 19อ่ะพอพูดแบบนี้นะก็จะพอจะนึกออกจำได้ไหมคะ 14 ตุลา 16 เกิดการประท้วงแล้วก็นักศึกษาถูกฆ่าตายใดๆไปสุดท้ายในหลวงออกมาบอกว่าทุกคนจงกลับมาสามัคคีกันเถอะแล้วก็พระราชทานนายกสิ้นสุดความขัดแย้งทางการเมืองได้สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทานนะคะจริงๆเนี่ย6 ตุลา 19 ไม่ใช่จุดเริ่มต้นอะจุดพีคแล้วกันของขบวนการขวาพิฆาตซ้ายตอนนั้นเนี่ยมันมีความพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวจำนวนมากเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกมีความเชื่อมีอุดมการณ์ไปในทางฝ่ายซ้ายนะคะไปในทางคอมมิวนิสต์ตอนนั้นเนี่ยก็เลยเกิดความพยายามในการต่อต้านจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคะตำรวจทหารลูกเสือชาวบ้านทหารพรานตชดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการต่อต้านทั้งทหารกองกำลังติดอาวุธของพคทหรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแล้วก็ตอนนั้นมีการอุ้มฆ่ามีการยิงทิ้งผู้นำแรงงานผู้นำขบวนการนักศึกษาเยอะมากนายกรัฐมนตรีที่อยู่ภายใต้บริบทสังคมแบบนี้ให้คำขวัญวันเด็กว่าอะไรในตอนที่พวกเขาไล่ฆ่าเยาวชนคนหนุ่มสาวอยู่ เขาให้คำขวัญว่าสามัคคีคือพลังอีอย่างวะอีกแล้วใช่ไหมว่าเกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยแกไปไล่ฆ่าเขาอยู่แต่แกบอกว่าสามัคคีคือพลังทุกคนจงสมานสามัคคีกันแล้วธีมวันเด็กของสัญญาธรรมศักดิ์เป็นธีมสามัคคีหมดเลยนะคะเขาก็อยู่แค่ประมาณ2ปีเนาะแต่ก็2ปีนั้นก็คือเป็นเรื่องของความสามัคคีทั้งหมดมันเป็นวาทกรรมที่ฝ่ายขวาตอนนั้นเนี่ยใช้ในการสยบคลื่นใต้น้ำที่รุนแรงมากที่พคทเขาพยายามป่าล้อมเมืองเนาะแบบอยู่ในชนบทไปพูดคุยกับประชาชนคนในชนบททางอีสานทางใต้ทางอะไรแบบนี้เนี่ย ว่าเฮ้ยสภาพสังคมที่เป็นอยู่แบบนี้มันกดขี่นะมันไม่ได้เราต้องต่อสู้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงทางฝ่ายขวาก็บอกว่าไม่ทุกคนอย่าแตกแยกทุกคนอย่ามีความคิดที่ทำให้เกิดความไม่สามัคคีของคนในชาติทุกคนต้องมีความคิดสอดคล้องไปในทางเดียวกันสามัคคีคือพลังพวกเราอย่าแตกแยกอย่าไปหลงเชื่อของไอ้พวกจีนแดงอย่าไปหลงเชื่อความคิดของไอ้พวกคอมมิวนิสต์จงสามัคคีสามัคคีคือพลังสามัคคีหมายความว่าอะไรอย่าคิดต่าง อย่าคิดต่างคิดให้เหมือนเชื่อฟังแล้วจะได้ดีเองสามัคคีคือพลังวงเล็บพลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคะนี่ก็คือคำขวัญสมัยสัญญาธรรมศักดิ์คำขวัญที่น่าสนใจมากสำหรับช่ออีกยุคหนึ่งนะก็คือคำขวัญยุคของ คุณทักษิณยุคของคุณทักษิณเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นยุคที่การเมืองไทยมันมีสภาพที่เรียกว่าผิดหูผิดตามีความ modern มีการเมืองที่ประชาธิปไตยถือว่าเบ่งบานที่สุดในเท่าที่เคยเป็นมาหลัง 2475 ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะคำขวัญวันเด็กมันก็สะท้อนแนวคิดมุมมองที่มัน modern มันทันสมัยมันสอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของโลกโลกาภิวัตน์อย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็คือคำขวัญของ คุณทักษิณเนี่ยจะในเรื่องการเรียนรู้แบบที่ไม่ใช่เรียนรู้ท่องจำอะไรขนาดนั้นเนาะอย่างที่บอกว่าเรียนให้สนุกเล่นให้มีความรู้เขามีกิมมิกนะคือแทนที่เรียนจะต้องเรียนให้มีความรู้ใช่ปะเขาบอกว่าให้เรียนให้สนุกส่วนเล่นแทนที่จะเล่นให้สนุกอ่ะบอกว่าให้เล่นให้มีความรู้หมายถึงว่ามันเป็นลักษณะของการเรียนรู้นอกห้องเรียนหรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตไงคือไม่ใช่แค่เรียนอยู่แต่ในห้องนะแต่ทุกอย่างของกิจกรรมที่เด็กจะได้รับเนี่ยมันควรจะเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีความคิดสร้างสรรค์ออกนอกกรอบอะไรแบบนั้นสมัยช่อทันที่สมัยคุณทักษิณเนี่ยโปรโมทเรื่องของ child center ใช่ไหมเขาเรียกสมัยนั้นเขาเรียกอะไร child center แบบเรียนการเรียนรู้ที่แบบเด็กเป็นศูนย์กลางอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นยุคที่ช่อเป็นเด็กนักเรียนอยู่นะคะก็มันมีความพยายามที่จะ modernize ระบบการศึกษาของประเทศไทยอยู่พอสมควรก็เป็นคำขวัญที่ช่อชื่นชมจริงๆเนาะว่ามันออกจากลักษณะของทหารของคำสั่งของความรู้สึกว่า ให้โอวาทเด็ก แบบทหารออกไปแต่ นี่คือประเด็นของการพูดของเราที่จะต้องคุยให้ชัดจริงๆในวันนี้ค่ะว่าไอเดียของคำขวัญวันเด็กประเภทที่ตั้งเป้าว่าเด็กจะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ย มันเป็นไอเดียที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 จริงหรือไม่ แม้แต่คำขวัญที่โหรู้สึกดีแล้ว modern มากๆอย่างเรียนให้สนุกเล่นให้มีความรู้สู่อนาคตที่สดใสของคุณทักษิณเนี่ยสุดท้ายนำกลับมาสู่คำถามที่ว่าจริงหรือที่เด็กต้องการจะให้ผู้ใหญ่ไปตั้งคำขวัญให้เขาว่า เด็กจะต้องเรียนแบบไหนเล่นแบบไหนหรือมีอนาคตที่สดใสในแบบไหนนะคะไม่ได้หมายความว่าไอเดียต่างๆที่ถูกประดิษฐ์ออกมาเป็นคำขวัญเป็นสิ่งที่ผิดนะแต่สิ่งที่เราตั้งคำถามกับมันนะคือไอเดียของคำว่าคำขวัญเองต่างหากนะคะชอบคิดว่าในศตวรรษที่ 21 อ่ะสิ่งสุดท้ายที่เด็กเยาวชนไทยจะต้องการก็คือ การที่ผู้ใหญ่มาบอกเขาว่าเขาจะต้องการอะไรในชีวิตแบบ ต้องมีอะไรอะไรแบบนี้เขาอาจจะต้องการไม่ตัดทรงผมแบบที่บังคับให้เขาตัดเขาต้องการอาหารกลางวันที่อิ่มอร่อยมีคุณภาพนะคะเขาอาจจะต้องการกิจกรรมในโรงเรียนที่สนุกแล้วนำไปใช้ได้จริงเขาอาจจะต้องการการสอบที่น้อยลงเวลาเรียนที่น้อยลงการบ้านที่เหมาะสมไม่เยอะเกินไปเขาอาจจะต้องการการเรียนฟรีที่ฟรีจริงไม่เป็นภาระกับพ่อแม่เขาอะไรต่างๆเหล่านี้เขาอาจจะต้องการไม่ใส่เครื่องแบบได้ไหมนี่อาจจะเป็นความต้องการของเด็กในศตวรรษที่ 21 และ ในประเทศในโลกที่แข่งขันกันด้วยความคิดสร้างสรรค์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ในยุคที่เทคโนโลยีมัน disrupt จนสุดท้ายเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณใช้ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์สู้กันนะเราต้องการเด็กที่คิดออกนอกกรอบแล้วก็มีไอเดียเป็นของตัวเองมากกว่ารับฟังหรือเชื่อฟังและทำตามโอวาทของคำขวัญไม่ว่าคำขวัญนั้นจะดีแค่ไหนหรือเปล่านะคะ วันเด็กที่กำลังจะมาถึงในปีนี้นะคะช่อจึงฝากไปถึงทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันอดีตนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีในอนาคตที่เราอยากจะเห็นว่าให้เป็นนะคะเรามาคิดกันจริงๆว่า ถึงเวลาหรือยังที่ในวันเด็กสิ่งที่คุณควรจะทำให้เกิดขึ้นจริงๆก็คือเปิดโลกทัศน์เปิดความคิดสร้างสรรค์เปิดประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดและให้กลับไปสู่วันเด็กที่มันเป็นเจตนารมณ์ตั้งต้นของวันเด็กที่มีกันมาในโลกนี้ก็คือให้เด็กตระหนักว่าเขาคือพลังที่สำคัญส่วนประกอบที่สำคัญของสังคมที่เราเป็นเจ้าของร่วมกันแล้วเราจะสร้างประเทศที่ดีที่ทุกคนอยากจะอยู่ร่วมกันนั่นคือความสำคัญที่แท้จริงในวันเด็กที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำขวัญอะไรเลยคุณจะทำให้เด็กตระหนักว่า เขาเป็นส่วนสำคัญของประเทศชาติเนี่ยก่อนที่คุณจะบอกว่าเด็กต้องเป็นยังไงเพื่อให้ประเทศชาติเจริญเนี่ยเด็กฉลาดชาติเจริญอะไรแบบนี้ คุณตอบคำถามของรัฐบาลคุณเองและนโยบายของคุณเองว่าคุณได้ให้อะไรกับเด็กเพียงพอที่เขาจะรู้สึกว่าเขาสมควรจะเป็นพลเมืองของประเทศนี้แล้วไม่ย้ายประเทศไปเพราะว่าประเทศนี้มันไม่มีอนาคตสำหรับเขาชอบคิดว่าโจทย์แบบนี้คือโจทย์ที่ผู้นำของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 เนี่ยควรจะคิดให้ได้จริงนะคะและนี่ก็คือคุยให้ชัดกับพรรณิการ์สุขสันต์วันเด็กค่ะขอให้วันเด็กปีถัดไปไม่ต้องมีคำขวัญนะคะบาย
ปาจีรา อะไรนะจา
จารี
รา
เด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
รู้หน้าที่มีวินัย
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีใฝ่ความดี
ใฝ่คุณธรรมคุณธรรม ใฝ่คุณธรรม
ใฝ่ความดี
หรือคุณธรรม
ใฝ่ความดีซึ่งจริงแล้วแบบเหมือนกัน
โอเค